วิทยาการครอบงำความคิดคนมีอีโก้ให้ยอมคุณทุกอย่าง คุณต้องตระหนักไว้ครับว่า สมองคนมีอีโก้ถ้าถูกใจอะไรเลวแค่ไหนก็ว่าดีครับ ถ้าสมองของเขารู้สึกครับว่าไม่ถูกใจครับ ดียังไงครับ เขาก็จะบอกว่าเลว เพราะงั้นเนี่ยจิตวิทยาของการปราบคนมีอีโก้หรือว่าครอบงำความคิดคนมีอีโก้เนี่ยคุณต้องใช้เทคนิคนี้ครับ คุณต้องถามเขาครับว่ามีสิ่งใดบ้างในชีวิตที่เขาภาคภูมิใจ เขาอยากอวดครับ เขาอยากได้รับการยอมรับครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบให้คุณขัดคอครับ เช่น เวลาเขาพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วคุณบอกเฮ้ยไม่จริงหรอก ซึ่งมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรี และคุณจำไว้ครับ คนที่ทำสามเรื่องนี้ จะกลายเป็นของตาย อย่าว่าแต่คนมีอีโก้เลยครับ คนไม่มีอีโก้เขาก็จะไม่เอาคุณครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ